ยังมีความเป็นห่วงนะครับจากสังคมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือไม่หลังจากที่มีกกตบางคนได้แสดงความคิดเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้อาจเป็นโมฆะแต่ในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายวิเคราะห์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ยังคงสามารถดำเนินการต่อไปได้และกฎหมายไม่ได้เป็นปัญหาแต่เกิดจากประชาชนกลุ่มที่ต้องการขัดขวางการเลือกตั้งเท่านั้น ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ
การออกมาชี้แจงเหตุผลที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาของนายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ด้านบริหารงานเลือกตั้งจนทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้อาจเป็นโมฆะและนำไปสู่การฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญกำลังกลายเป็นประเด็นที่สังคมเกิดความสงสัยและวิตกกังวลว่าการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้จะเปล่าประโยชน์หรือไม่ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายยืนยันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นการโมฆะแน่นอนแม้ว่าการขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าในบางเขตพื้นที่แต่ก็สามารถจัดการเลือกตั้งต่อไปได้ตามกฎหมายที่ได้เปิดช่องทางให้ซึ่งหากการเลือกตั้งมีปัญหากกต.ก็ต้องจัดการเลือกตั้งใหม่ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันให้ได้
ว่าปัญหาเกิดขึ้นที่หน่วยไหนเขตไหนให้แก้ไขเฉพาะหน่วยนั้นและเขตนั้นครับ
ถ้าเกิดวันนี้เลือกตั้งจริงเนี่ยเกิดขึ้นภาคใต้บางหน่วยบางเขตหรือบางจังหวัดเนี่ยไม่สามารถเลือกได้ทางกฎหมายเปิดช่องให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ไหมครับ
อันนี้นะครับก็ต้องยึดหลักทั่วไปนะครับว่าตัวบทกฎหมายเนี่ยนะครับอาจจะพูดเป็นการเฉพาะกรณีที่วันเลือกตั้ง ทำมาพร้อมมาแหละผู้สมัครพร้อมมาแหละแต่ไปเดินไปโดนคล้องโซ่อะไรเข้าไม่ได้อันนั้นให้จัดให้มีการลงคะแนนใหม่ได้แต่กรณีที่มันไม่สามารถทำได้เลยเช่นผู้สมัครก็สมัครไม่ได้ด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องยึดหลักการตามตัวบทรัฐธรรมนูญครับมาตรา เก้าสิบสาม วรรคหกที่บอกว่าถ้าจัดการเลือกตั้งไปแล้วมันไม่ได้อะคุณก็ต้องจัดให้ได้ รัฐธรรมนูญเขียนกว้างนะครับว่าไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันได้สสไม่ครบคุณก็ต้องไปดำเนินการให้ได้ครบ เห็นไหมครับว่ารัฐธรรมนูญตั้งใจใช้ถ้อยคำที่กว้างมากคือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆคุณก็ต้องไปดำเนินการให้มีการเลือกตั้งให้ได้ปัญหาเนี่ยผมจึงมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ข้อกฎหมายเลยนะครับกฎหมายมันเปิดช่องให้แล้วแต่ปัญหาอยู่ที่ตัวคนอยู่ที่ตัวกปปสว่าจะไปยอม อารุ่มอร่วยกันหน่อยได้ไหมว่าให้เอาหีบออกมาหน่อยอย่าไปข่มขู่ผู้สมัครอย่าไปกดดันเจ้าหน้าที่เขาให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป
ไม่ต่างจากนักสิทธิมนุษยชนอย่างนายสุนัยผาสุขเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ยังถือเป็นการเลือกตั้งทั่วไปตามกฎหมายที่กำหนดซึ่งสังคมรับรู้แล้วว่าเกิดขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์แต่กลับมีความพยายามจากคนบางกลุ่มที่ต้องการให้มีการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะโดยไม่ฟังเสียงของประชาชนส่วนใหญ่
เหตุรุนแรงขึ้นแล้วมันไม่ใช่เหตุรุนแรงในพื้นที่เล็กนะมันมีแนวโน้มว่าจะลุกลามเป็นเหตุการณ์ลูกโซ่ระบาดปลายไปได้เนื่องมาจากประเด็นว่ามีความพยายามจะขัดขวางการเลือกตั้งนั่นอาจจะเป็นตัวจุดชนวนว่าระหว่างผู้ที่พยายามจะขัดขวางการเลือกตั้งนั้นใช้ความรุนแรงต่อคนที่จะไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยคนที่อยากใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยเกิดการเผชิญหน้าและปะทะกันกับ ผู้ที่จะขัดขวางการเลือกตั้งอย่างกรณีที่เราเห็นที่วัดศรีเอี่ยมนะครับหรือกรณีที่เหตุลาดกระบังนะครับมันก็มีการบาดเจ็บมีการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นหรือกรณีสุดท้ายก็คือว่าเมื่อมันมีเหตุในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้ามาระงับเหตุแล้วมันบานปลายขึ้นมานี่คือความรุนแรงในสามรูปแบบที่เรากังวลนะครับแต่ว่าพื้นฐานว่าความรุนแรงทั้งสามรูปเหตุเนี่ยปัจจัยเบื้องต้นมาจากอะไรปัจจัยเบื้องต้นก็มาจากการขัดขวางการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นต้องถอดชนวนนี้ออกไปด้วยการที่ยุติการขัดขวางการเลือกตั้งครับ
แม้จะยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะออกมาเป็นอย่างไร หรือนำไปสู่การฟ้องร้องให้เป็นโมฆะหรือไม่ แต่การออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของประชาชนทั้งในและนอกประเทศ แสดงให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการการออกไปเลือกตั้ง เพื่อรักษาสิทธิของที่ตัวเองมี ตามระบอบประชาธิปไตยอย่างเท่าเทียม และไม่ว่าผลที่ออกมาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ถึงเจตนารมณ์ของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศว่าต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปอย่างไร ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus